สมรภูมิรบไปดิโคตรดูเดือดเลย บรรจุกระสุน ยิง รุ่นนี้ใส่ยากจริง โอ้ ศัตรูแถวนี้โหดมากเขาเขาใช้ปืนยิงไกลมากๆยิงมาระยะสองร้อยเมตร ตอนนี้ผมกำลังหาตัวจากศัตรูอยู่ตอนนี้ศัตรูเขาโหดมากเลยครับตอนนี้แล้วก็สวัสดีทุกคนในวันสงกรานต์วันสุดท้ายด้วยนะครับ ศัตรู ตอนนี้ มันถึงช่วงเวลาเหมาะสมแล้วในการ เออเฉลยคำถามสามข้อจาก คลิป ที่คลิปหนึ่งในวันที่สิบสี่เมษายนพศสองห้าหก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวศัตรูศัตรูมา ตอนนี้ผมกำลังหลบศัตรูอยู่ตอนนี้หลบกระสุนแป๊บ เต็มแว่นเลย คำถามแรกมีอยู่ว่าในคลิปผมใส่เสื้อกี่ตัวผมขอตอบว่า ทั้งหมด โอ้นี่เลยดิ ทั้งหมดสามตัวครับผมซึ่งในคำถามนี้ผมได้ถามอีกว่าผมได้ใส่เสื้อสีอะไรซึ่งคำตอบนั้นก็คือเสื้อสีส้มกับสี เอ่อน้ำเงินนั่นเองครับผม
ดูเดือดมากเลยครับในครั้งนี้ โอเคนะคำถามต่อไปคำถามที่สองผมได้ถามไปว่าในคลิปเนี่ยมีหัวข้อวันสงกรานต์ทั้งหมดกี่ข้อเองซึ่งรวมกันแล้วมีทั้งหมดเก้าข้อครับทุกคน โอเคศัตรูไปหมดแล้วโอเคแล้วในคำถามข้อสุดท้ายมีคำถามที่สามซึ่งมีคำถามอยู่ว่าใน คลิปเนี่ยหัวข้อที่สอง สี่แล้วก็เก้าเนี่ยนั่นคือหัวข้ออะไรบ้างเองหัวข้อที่สองคือหัวข้อจัดงานสงกรานต์นั่นเองข้อที่สี่นั่นคือการเล่นน้ำแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่เก้าการรดน้ำดำหัวนี่เฮ้ยศัตรูมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ดูเดือดมากเลยตอนนี้คลิปวันสงกรานต์ในปีนี้นั่นเองนะในปีหน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปลองดูที่ช่อง BossggAFK All Content Everything ได้เนี่ยนะครับแต่วันนี้ผมขอไปสู้ศัตรูก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ